พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ว่า ดูก่อนท่านผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร ท่านทั้งหลายอย่ากลัวต่อบุญเลย เพราะคำว่าบุญนี้เป็นชื่อของความสุข สถานการณ์บ้านเมืองไม่ว่าที่ไหนๆก็ตามในโลก ต้องประสบปัญหาที่คล้ายๆกัน คือ ปัญหาค่าครองชีพที่สูงขึ้น หรือภาวะเศรษฐกิจที่เจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ หลายชีวิตต้องพบกับอุปสรรค และปัญหาที่หนักหน่วงจนแทบจะยอมแพ้ ส่วนบุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนั้น หากเราได้ศึกษาโดยละเอียดจะพบว่าบุคคลเหล่านั้นคือผู้มีบุญ ทั้งในอดีตและปัจจุบันมาช่วยเกื้อหนุน ผลักดันให้มีความสุขและความสำเร็จ ฉะนั้น เราเองก็ต้องหมั่นสั่งสมบุญกันไว้ให้มากๆ